เรื่องใหญ่แล้วทุกคนผมโดนตัดต่อไปใส่ในเพจ RoV เรื่องมันเกิดหลังจากที่ผมลงคลิปซื้อ skin ดาซี่นี้ไป แล้วก็มี account ปริศนาทักมา บอกว่าเป็นทีมงาน RoV ผมเกือบจะด่าไปแล้วนะทีแรกอะคิดว่าเป็นมิจฉาชีพมาปั่นที่ไหนได้ละตัวจริง เขามาชวนผมไปดูหมูเด้งพร้อมกับเหล่า creator อีกโคตรเยอะ แต่ว่ามีเงื่อนไขคือให้ผมเอาโค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้มาแจกทุกคนก่อนอ่ะได้ดิไม่มีปัญหาแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วเอาไปกรอกรับอิโมจิน้องหมูเด้งกันด่วนเลย แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นเขามาขอรูปผมเอาไปขึ้นเพจด้วย แล้ววันที่ผมได้เฉิดฉายเคียงข้างกิจงายกับหมูหวานก็มาถึง ผมปริ้นรูปนี้ไปแปะฝาบ้านเลยอะพอถึงสวนสัตว์เขาเขียวก็เจอคนหน้าคุ้นทั้งนั้นให้ feel สนิททั้งนั้นที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเพราะว่าผมเปิดดูพวกเขาโคตรบ่อย แต่ละคนตัวจริงนี่โคตรเท่ออร่าความเท่มันแผ่ออกมาอย่างกับ hunter rank S เจอไวโอเลตกับเอเลนดอร์ด้วยนะ เกือบโดนกิ้งยิงแล้วอะแต่ว่าโชคยังดีผมมีอาญาส่วนตัว <laughs> หยอกหยอกและเนี่ยคือโฉมหน้า จี เอ็ม ผมแอบไปสืบมาแล้วว่าเมื่อไหร่คิกซี่จะโดน nerf <laughs> โดนแน่ และนางเอกของงานจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากน้องหมูเด้ง ตัวจริงโคตรน่ารักเลยรู้แล้วทำไมคนเขาถึงหลงรักกัน ปิดจบเป็นหนึ่งวันที่โคตร happy เลยอะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้ออกจากบ้านมาทำอะไรแบบนี้ รู้สึกโชคดีมากเลยที่ได้มา และคนที่ผมจะลืมเขาไปไม่ได้เด็ดขาดก็คือเขาคนนี้นี่แหละ ขอบคุณมากเลยนะดาซี่